โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH นะครับผม โอ้ก็หายกันไปนานมากเลยครับผม 3 อาทิตย์ได้ครับผมที่ผมนั้นไม่ได้อัดคลิปนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาบอกสาเหตุกันนะว่าทำไมผมถึงไม่ได้อัดคลิปเลยแล้วผมมาตลอดถึง 3 สัปดาห์นี้ครับผม อาจจะสังเกตได้ว่าในคลิปผมก็มีไลฟ์สดอยู่2ไลฟ์สดแล้วใช่ไหมครับผม จะถามว่าทำไมวันนี้ถึงมาอัดคลิปล่ะครับผม เหตุผลง่ายๆเลยครับผมที่ผมนั้นไม่ได้อัดคลิปมาตลอดถึง 3 สัปดาห์นี้ครับผม เหตุผลนี้ง่ายๆเลยครับผม แล้วก็จำใส่หัวไว้ด้วยนะครับผมว่า กูขี้เกียจทำครับ แค่นี้ครับ ล้อเล่นครับผมมันยังไม่หมดนะครับผม สาเหตุที่คำว่าขี้เกียจมันก็อยู่ในส่วนหนึ่งของตัวผมด้วยผม แต่ว่ามันยังมีมากพอนะครับผมอาจไม่เยอะมากครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าพอสังเขปเองนะครับผมว่า โดยปกติแล้วนะครับผมคลิป ในช่องผมนะครับผมจะลง สัปดาห์ละครั้งนะครับผมคืออาทิตย์หนึ่งก็ลงคลิป1ครั้งแหละครับผม คือก็เห็นว่าผมไลฟ์สดอยู่2ครั้งแล้วผม แล้วก็ผมก็ไม่ได้อัดคลิปลงในช่องเป็นอีกคลิปหนึ่งไปแล้วผมเป็น2คลิปนะผมเป็นทั้งไลฟ์แล้วก็ เป็นทั้งไลฟ์แล้วก็คลิปนะครับผม ซึ่งนะผมก็ อยากจะ คิดว่า ผมก็อยากจะ ทำทั้ง2อย่างนะผม แต่ว่าผมตัดสินใจไม่ได้ก็ผมก็เลย ลงไปทั้งอย่างเดียวเลยก็ผม แล้วส่วนคลิปก็ช่างมันก็ผมก็เลยเอาไลฟ์เป็นคลิป ไปเลยนะครับผม <laughs> พูดมากก็พอแล้วผมไม่ได้เข้าเนื้อหาของคลิปนี้เลยแล้วผม คือ นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นแมป Jailbreak กับผมเหมือนเดิมเลยครับผม วันนี้ก็ Jailbreak มีอัปเดตใหม่นะครับผม เป็นอัปเดตที่ ถือว่า น้อยมากเลยครับผม ได้ดูบรรยากาศนี้ก็ผม หิมะพวกนี้ก็ได้หายไปหมดแล้วครับผม แสงจากข้างบนนี้ก็หายไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม มาใหม่ก็อีกปีหน้านะครับผม รู้สึกว่าหญ้านี้เขาก็ออก ทำออกมาได้ดีเลยครับผม ดูสบายตาขึ้นเยอะนะครับผม ให้ดูสดๆใสๆนะครับผม นี่ ไปเราไปดูที่อัปเดตแรกกันเลยนะครับผม โอ้ย รถแรงเกินนะครับผม โอเค โอเค อัปเดตใหม่นี้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม มีซีซั่นใหม่นะครับผม ซีซั่นที่8แล้วนะครับผม ซึ่งซีซั่น8นี้ก็ มีชื่อว่า ชื่อว่า Looking to the Future ครับผม ถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ มองเห็นอนาคตอันแสนกว้างนะครับผม ไอ้คำว่าแสนกว้างนี่ผมตั้งมาเองครับผม เพราะว่าไอ้ภาษาอังกฤษมันไม่มีคำว่าไว้พวกนี้ครับผม ผมก็เลยแปลแบบนี้ครับผม ถ้าแปลกับ เต็มๆเลยก็ผม มองหาอนาคต แค่นี้ก็ผม ไม่ต้องไปก็กว้างขนาดนี้ก็เพราะว่าผมตั้งมาเองครับผม มันก็ไม่ต่างอะไรกับว่าผมนั้นไม่สามารถมองเห็นความเจริญของประเทศสารขังนี้ได้ก็ผม เมื่อไหร่ไอ้ตู่มันจะออกไปสักทีวะ โอเค นี่ก็ผม นี่ก็คือหน้าตาของรถคันใหม่ครับผม รถซีซั่นคันนี้โอ้โห คือแบบมันดูเท่มากเลยครับผม เขาบอกเป็นรถบินได้ด้วยครับผม เนี่ย ดูนะครับผม คือแบบรูปทรงนี้มีคนบอกว่ามันเหมือนบุกตินะครับผม เป็นบุกติของโลกอนาคตนะครับผม แต่คือที่ที่สุดก็คือมันสามารถนั่งได้4คนนะโอ้โห โคตรดีเลยครับผม ไอ้รถบินได้คันละล้านเนี่ย คือราคาล้านหนึ่งใช่ไหม ผมตีรถคันนี้ไว้สักประมาณ2ล้านนะครับผม โดยประมาณนี้ครับผม เพราะว่ารถนี้มันเป็นรถจากอนาคตครับผม ไอ้รถคันที่2.5 ล้านจากอนาคตเหมือนกันครับผม มันควรที่จะแพง พอๆกันเลยครับผม ผมก็ตีราคานี้ไปสัก200,000แล้วกัน เพราะว่าเขานั้น ไม่ได้ตั้งราคาติดไว้นะครับผม แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถดูราคาได้ผมนี่ This vehicle cannot be passed โอเค คือรถคันนี้ยังขับไม่ได้ก็ผม แต่ว่านั่งข้างๆนี้ได้ก็ผม แล้วก็ฟาร์มไปก็ผม ผมก็ฟาร์มเหมือนเดิมก็ผม ฟาร์มไปถึงเวล10นะครับผม แล้วก็มาดู leaderboard ดีๆครับผม ไอคนพวกนี้มันก็ยังจะฟาร์ม กัน2วันเวล3แล้ว คือไม่รู้ว่ามันทำ bug อะไรหรือเปล่าถึงได้เวลเยอะขนาดนี้นะครับผม โอเค ซีซั่นก็มีแค่นี้นะครับผม ของรางวัลก็ตามนี้เลยครับผม มีล้อรถ มีสปอยเลอร์ อันนี้เป็นของตกแต่งครับผม เป็น teleport นะครับผม อันนี้คือสีรถ อันนี้คือรถใหม่ครับผม ส่วน season pass ผมก็ยังไม่เติมอยู่ดีครับผม เพราะผมไม่มีงบพอครับผม ของโบนัสก็เมื่อก่อนก็ เหมือนเดิมครับผม ก็มีแค่อย่างเดียวครับผม แต่ว่าลดลงอยู่แค่ top 2% ครับผม แต่รอบนี้ มันจะได้ล้อนะผม เป็นล้อรถ คันเทใหม่ทีนึงครับผม หลังซีซั่นจบไปครับผม ไป เดี๋ยวไปดูที่ยานพาหนะคันใหม่เลยนะครับผม Jailbreak ก็มียานพาหนะมาใหม่ครับผม ซึ่ง จะบอกเลยแทบจะไม่คุ้มเลยครับผม แต่ว่าผมก็สามารถซื้อมาสะสมได้ครับผม spawn ไม่เอ่ย โอเค เจอแล้วครับผม นี่ครับผม เป็นรถ SUV ครับผม มันชื่อว่า Badger นะครับผม ซึ่งผมก็จะซื้อเลยนะครับผม ไม่รอช้า เพราะว่าผมยังไม่ซื้อตั้งแต่เมื่อวานครับผม วันนี้ผมเพิ่งอัดเป็นวันอาทิตย์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวรถคันนี้ด้วยครับผม โอเค เสียงรถก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ไปขึ้นมาเลย เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อยู่นี้อย่าเพิ่งพูดอะไรนะ ขึ้นมา โอเค และนี่ก็คือหน้าตาของรถคันนี้นะผม รถ SUV ก็ผมเป็นรถ เอาง่ายคือเป็นรถครอบครัวนั่นแหละครับผมนี่ คือที่เขาเอารถเข้ามานี่ผมเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกสตอรี่พวกนี้ครับผม เผื่อไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับผม เดี๋ยวมาวัดความเร็วกันนะครับผม โอเค ถ้าเกิดยังไม่แต่งเป็นเวลไฟนะครับผมก็ความเร็วคงอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยววัด ก็ประมาณ 90 กว่าๆนะผม เดี๋ยวไปแต่งดู เดี๋ยวไปดูที่ส่วนอัปเดตต่อไปเลยก็ผม มา ส่วนอัปเดตต่อไปนี้ก็ผมถือว่าไม่รู้ว่ากาลานี้มันจะเปลี่ยนไปตลอดหรือเปล่าครับผม คือว่ากาลานี้ก็ผมเขาเปลี่ยนมาประมาณ 4 ครั้งแล้วผม เอ้ย ถ้าไม่รวมครั้งแรกที่ Jailbreak มันเปิดครั้งแรกผมนับเป็นเวอร์ชัน1เลยครับผม อันนี้คือเป็นเวอร์ชันที่ 4 แล้วนะครับผม ที่มีกาลาดเป็นหน้า GUI ใหม่มาก็ผม ของตกแต่งก็เหมือนเดิมครับผม นี่ พวกหน้าพวกนี้ก็ทำมาใหม่หมดแล้วผม แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้าใหม่นั้นก็คือ ซอสนะครับผม สามารถปรับดูได้ว่าของตกแต่งพวกนี้ว่ามันมีอันไหนที่คุ้มกว่าหรือว่าอันใหม่กว่านะผม สามารถกดตรงข้างๆได้ครับผมตรงสี่เหลี่ยม New Rate Optical Expensive โด่งดัง โอเค ซอสก็ผม ซอสจะเป็นเหมือนว่าถ้าเกิดคุณติ๊กไอยานพาหนะ เป็นสีที่คุณชื่นชอบอะ คุณก็สามารถติ๊กได้ครับผมโดยการกดที่รูปดาวตรงนี้ครับผม นี่ แล้วคุณก็กดมาที่ซอสแล้วผม คุณก็เลือกเลยครับผม มานี่ ผมแต่งเป็นนี้แล้วกันนะผม ระบบเซฟก็ เหมือนเดิมครับผม แต่ว่า มันอาจจะดูไม่ชินสำหรับผู้เล่น เก่าๆอย่างผมหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่งได้เอาเข้ามาเมื่อวานนี้ครับผม แต่ว่าสิ่งที่เขานั้นยังไม่ได้เข้ามานั้นก็คือ ปกติเวลามีกระดาษใหม่ นี่ครับผมสิ่งที่โอเค คือเหมือนน่าจะเปลี่ยนนะ แต่ว่ามันเปลี่ยนยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า โมเดลยานพาหนะของผมมันยังไม่ได้ใส่ texture มาไว้ไง สิ่งที่ยังไม่เพิ่มมาก็มีอีกครับผมก็คือเป็น แพทครับผม ผมจะเรียกว่าเป็นทะเบียนรถละกันครับผม เพราะว่าเขายังไม่ได้เพิ่มมานะผม นี่ คือก็ต้องรออัปเดตหน้าอีกทีนึงนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวไปดูที่หน้าเกมกันเลยผมว่าเขามีอะไรแอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นี่คือหน้าตาของ Jailbreak ครับผม Larger Tech Our new garage loading out soon Thanks for your feedback เขาบอกว่า เป็นทะเบียนรถขนาดใหญ่ๆครับผมกำลังจะเข้ามาในกระดาษใหม่นี้ครับผม แล้วก็รอติดตามไปนะครับผม มาข้างล่างนี้ต่อครับผม บวกกับพวกเรามีบางอย่างที่เจ๋งกำลังจะมาใน กลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม แล้วก็รอติดตามไว้ครับผม ซึ่ง มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เกี่ยวกับอัปเดตหน้าอีกทีหนึ่งครับผม เพราะว่าผมสังเกตได้คลิปต่างชาติแล้วว่าผมว่ามันจะมี ตึกมาใหม่ครับผม มันไม่ใช่ว่าตึกใหม่แล้วครับผม มันว่ามันเปลี่ยนสีใหม่ครับผม โอเค มาอยู่ตรงนี้ ความจริงคุณเปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้นะไอ้ texture เนี้ย ผมไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นสีอะไรนะผม แต่ว่าพวกต่างชาติเขาได้มองว่ามันเป็นสีใหม่ครับผม ทุกคนคิดว่าไงว่ามันคือที่ปล้นใหม่หรือเปล่าครับผม ถ้าคิดอย่างนั้นก็คอมเมนต์มาได้นะผมว่ามันคือที่ปล้นใหม่ครับผม แต่คิดว่า2อย่างนั้นก็คือมันก็จะเหมือนกับแมสซิตี้หน่อยครับผม คาสิโน แล้วก็ไนท์คลับนะผม ทุกคนคิด2อย่างนี้ว่าจะเอาอะไรเข้ามาเป็นที่ปล้นใหม่นะครับผม ไป นี่ เดี๋ยวผมจะลองแต่งดูว่าผมไอ้ texture พวกนี้ก็ผม ไอ้ทะเบียนเนี่ย เห็นมันเริ่มเปลี่ยนได้ไหม คือมันก็เปลี่ยนได้นะผม แต่ว่ามันยังไม่มีเมนูที่ชื่อว่าไอ้นี่นะ เป็นลายเส้นอะ ผมเขียนไว้ก่อนนะ เขียนได้ก็ได้ โอเค เขียน55ไป อ๋อ เดี๋ยว นี่ เหมือนว่ายังไม่นี่นะ โอเค ยังทำระบบมายังไม่สมบูรณ์ โอเค เราก็ต้องรออีกทีนึงแล้วผม รออัปเดตหน้านะ ไป เดี๋ยวไปดูอัปเดตส่วนอื่นกันเลยครับผม อัปเดตส่วนอื่นก็ถือว่ามีน้อยเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมก็ จะอ่านรายละเอียดจาก Twitter ของ Asimo ให้นะผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะผมขอเป็นตำรวจก่อนนะครับผม ไป อ่ะอยู่ดีก็ตายคืออะไรวะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย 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 อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเกมบั๊กเอ้า ชีต เอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า โอ้ เอ้ยนอนอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ จบเฮ เรียบร้อย มาแล้วผมเมื่อกี้บั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเค ขอบคุณที่มารอไว้นะผม ซึ่งในส่วนอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะผมขอไปหน้า Twitter ของ Asimo ก่อนนะครับผม Some bonus item ครับผมผมนับนี่เป็นอัปเดตส่วนอื่นเลยครับผมเพราะว่ามันมีแค่แก้บั๊กพวกนี้ครับผม Reduce cannot spawn nearly extreme area by 20% นะครับผมคือปกติแล้วก็ผมถ้าเกิดเราเป็นโจรแล้วก็ตำรวจก็ผมเราจะไม่สามารถ ถ้าเกิดมีตำรวจแล้วก็โจรอยู่ใกล้ๆโจรแล้วผมเราจะไม่สามารถสปอนไอ รถได้ข้างๆครับผมคือแบบ ถ้าเกิดอยู่ใกล้อะถ้าพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ โจรนะครับผม เราจะไม่สามารถสปอนรถได้ครับผมมันจะขึ้นอย่างนี้เลยครับผม สปอนรถสักคันหนึ่งก็ได้ นี่มันจะเขียนอย่างนี้เลยครับผม แต่ว่าเด่นนี้ก็ผมเขาได้ลดระยะนะครับผมลดระยะมาอีกทีหนึ่งครับผม ก็โดยประมาณก็ โอเคประมาณนี้ก็ยังได้ครับผม ถือว่าใกล้มานิดนึงครับผม ถือว่าเป็นระบบถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับผมเมื่อก่อนที่ก็ลดได้สักก็ต้องขยับไปไกลๆหน่อยนิดนึงครับผม แต่ว่านี่ก็ลดมาก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับผมพูดไม่ออกนะครับผม แต่ว่าเขาก็ได้มีการเปลี่ยนไอคอนใหม่ด้วยผมไอคอนกระลาดนี้ครับผม เป็นรถใหม่ครับผมเนี่ย รถ คันนี้เลยครับผม Mirror Icebreaker Fix ครับผมเป็นกระจกเกี่ยวกับรถไอซีซั่น7นะครับผม เวลาคุณจะเลือกรถมาอันนี้ใช่ไหมครับผมคุณก็กดซอสไปครับผม เป็น Icebreaker โอเคต้องรอ11วินะผมเพราะผมสปอนนี้ไป ซึ่งมันก็ไม่สำคัญเลยเพราะว่าผมไม่เคยเจอบั๊กนี้ครับผม Icebreaker กระจกตรงนี้ครับผมว่ามันมีปัญหาอะไร เดี๋ยวไปที่กระจกนะไปที่กระจก ป่ะ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ถือว่าปกติเลย แต่ว่าน่าจะเป็นเฉพาะบางคนนะครับผม อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะผม พวกเรื่องกระจกพวกนี้ครับผม Quiet Vehicle Sound อันนี้คือมันจะเหมาะสำหรับคนที่มี voice chat นะครับผม ถ้าเกิดในระหว่างที่คุณคุยกับเพื่อนในระหว่างขับรถนี้ครับผม รถมันก็จะเงียบไปเลยครับผม แค่นี้ครับผม อย่างสุดท้ายก็คือ Jet will now have window color option นะครับผม เป็นเครื่องบินนะครับผม แต่ว่าก็ผม คุณผู้สร้างเกมครับผม คุณช่วยปรับเรื่องเครื่องบินเจ็ตหน่อยนะครับผม โอเค นี่ครับผม คือนะครับผม เวลาจะถอยหลังใช่ไหม คือมันถอยหลังไม่ได้เลยครับผม อันนี้คือมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แล้วพอเราเวลาเดินหน้าก็ปกติเลยครับผม แต่พอเราจะเข้ากระดาษพวกนี้ก็ผม เข้าแบบตรงไปเลยก็ผม อย่างนี้เลยก็ผม คือเราก็ไม่สามารถถอยหลังมาอย่างนี้ได้ก็ผม คือไม่รู้ว่าระบบเป็นอะไรก็ผม มาโฟกัสที่หน้าต่างตรงนี้ก็ผม สามารถแต่งได้ครับผม โอเค อย่างนี้เลยก็ผม มันคือมันก็ถอยหลังนะ แต่มันถอยได้ก็จิ๊ดจิ๊ดเดียวอ่ะ คิดดูนะ แต่ผมมีวิธีแค่นะ ก็คือให้เอาฮอมานะผม ก็ลากมาอย่างนี้เลยก็ผม แค่นี้ โอ้โห โคตรจีเนียสเลย ไป สีหน้าต่างมาดูจื้อจ้าหน่อย เพราะว่าผมแต่งเป็นสีฟ้าครับผม ไป โอเค สำหรับอัปเดตนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ถือว่าอัปเดตน้อยเหมือนกันนะครับผม ปกติคือตอนที่ Jailbreak มันจะอัพซีซั่นใหม่มาใช่ไหม คืออัปเดตมันก็จะระดับกลางๆหน่อยครับผม อันนี้คือมันก็เชิงแบบระดับกลางๆหน่อยๆครับผม คือมันก็อัปเดตไม่ค่อยเยอะมากนะครับผม โอเค สำหรับนี้ก็ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ย้ำว่าอัปเดตต่อไปนี้ก็น่าจะเดือนหน้าไม่ก็ที่เขาบอกว่าเป็นกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าเขาจะมีอะไรเข้ามาใหม่มาบ้างครับผม อาจจะเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับผม โอเค สำหรับนี้ก็ขอตัวลาก่อนไปแล้วผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม